สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า Hello my friend มาจ้ามื้อนี้ก็ มากิน ตำแครอทวีแกนอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็เป็น ตกลงแล้วมื้อนี้สิเป็นวันที่8จ้าแต่ว่าอันนี้จะเป็นคลิปกินคลิปที่7เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวต่อยกินวีแกนเพราะว่าอาต่อยบ่ได้ถ่ายคลิปลงมื้อนึงจ้าเพราะมื้อนั้นเห็นคุณลงแล้วอยากกินข้าวต้มน้ำก็เลยนั่งกินเป็นหมู่เราจ้ะ มาเบิ่งเด้อจ้ะว่าอาต่อยรอดอยู่รอดอยู่ถามว่าสิรอดบ่เนาะเก้ามื้ออาต่อยอดเก้ามื้อทุกปีนะอาต่อยเฮ็ด ปีที่แล้วอาต่อยยังเลือกอด3 มื้อหยุดไป2 มื้อแล้วมากินจังซั่นต่อนะมื้อนี้ ปีนี้เก้ามื้อรวดเลยจ้ะ แซ่บเดี๋ยวเผ็ดสะใจเลยอาต่อยขอดึงกระดาษก่อนจ้ะ อาต่อยก็มี ข้าวพองมากินคือเก่าจ้ะอันนี้อาต่อยก็ตำใส่ตัวเจียวคืออาต่อย ตำของไอ้ส้มตำผักลวกนั่นแหละจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้อาต่อยบ่ได้ใส่ขิงบ่ได้ใส่บะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ ถ้ากินแนวนี้บ่มีรสชาติเผ็ดอาต่อยก็สิไปบ่รอดเนาะ บางมื้อบ่ายอาต่อยเฮ็ดเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของวีแกนเนาะ อาต่อยบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะ มือถืออาต่อยมัน memory มันเต็ม รอบแรกก็เลยมาจัดการจ้ะ อาต่อยบ่มีผักกินแกล้มยังบ่ได้ไปซื้อกับข้าว ช่วงนี้อาต่อยย้านเด้อบ่ค่อยกล้าออกนอกบ้านจ้ะ เปรี้ยวมาก บางคนอาจจะสงสัยเป็นหยังน้ำคือเยิ้มสิ เป็นน้ำบักขามเปียกแล้วบักขามเปียกจะเอาต่อยซื้อมา เอาต่อยกับยามันเสียเอาต่อยก็ต้องเอาไปนึ่งก่อนนึ่งแล้วมันจะออกสีดำอ่ะนะ เกลือเอาต่อยก็ผสมน้ำอุ่นเอาจ้ะแล้วก็มาใส่ อีกมื้อนึง <laughs> อีกมื้อนึงอาต่อยก็กินอาหารธรรมดาได้ละจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นอาต่อยสิอาจสิถ่ายเป็น2คลิปนะจ๊ะเนาะ เข้ากันมากแล้วจ้ะ ข้าวพองแบบนี้มันจะมีแบบ ที่มีหยัง ช็อกโกแลต อยู่ข้างหน้ามันก็มีแล้วจ้ะแบบนั้นก็แซ่บ เกือบใหญ่ซ้ำหนาต่อย <laughs> ต่อยก็เก็บของเก่าในตู้เย็นไม่เฮ็ดกินได้นี่แครอทมันเหลือหลายเนาะจ้ะเนาะในตู้เย็น น้องชายพูดนะตอนเพิ่นบอกดีแม่กินอันวีแกนเนาะ เพิ่นก็อาศัยได้กินน้ำนะเพราะต่อยสิเฮ็ดหลาย แซ่บอะ ถ้าผู้ใดหนวกหูเสียงเกี่ยวกับเบาเสียงลงได้จ้ะเด้อเบาเสียงมือถือลง สุดยอดเลย ต่อยรวบผมไว้พอต่อยสระผมแล้วเอาต่อยว่าเดี๋ยวนวดผมน่ะนะ สระไว้มืออื่นเอาต่อยว่าสิอันยอมโค่นผมผมมันเริ่มงอกแล้ว เฮ้ยถ่ายคลิปน้ำจักเสียถ่ายบ่บุ้มมืออื่น ถ่ายคลิปตอนที่ย้อมโคนผมเอาต่อยอยากให้ได้เบิ่งว่า ผู้ลางคนผมงอกแล้วไปซื้อสีมาย้อมล่ะตรงโคนมันสิแจ้งนะตรงโคนมันสิบ่ดำ ต่อยมีเทคนิคอยู่จ้ะว่าย้อมแนวใด ผมเอาต่อยแต่บ่ย้อมขาวเบิดหัวล่ะจ้ะ หลายคนเอาต่อยเห็นย้อมผมแล้วโคนมันสิจังแจ้งเนาะสีมันสิบ่ค่อยติด ใส่พริกหลายได้อต่อยมือเนี่ย พริกขี้หนูสด คุณลุงสั่งสิขอมานั่งเบิง กันต่อยกินซอยใบเขา แล้วมือแล้วก็แอบมานั่งเบิง ผมมีสมาธิจะย่ำกินมีคนมานั่งเบิง สดก่อน น้ำเขานัวนัวบ่ค่อยเข้มปานใดจ้ะ เป็นเพื่อนผู้ใดที่เขามาเพื่อนใหม่เนาะอาต่อยกลับไปหาทุกคนเด้อจ้ะเด้อ แต่ถ้าผู้ใดอาต่อยยังไปบ่ฮอดก็ เขามากับแตกอาต่อยอีกทีนึงเพราะว่าตั้งเทื่ออาต่อย มันลืมหรอกอาต่อยไปหารายชื่อบ่เห็นน่ะนะ แซ่บมากๆเลยจ้ะ อาต่อยก็ขอบคุณทุกคนทุกคนด้วยจ้ะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะที่เขามาให้กำลังใจอาต่อย เสียดายอาต่อยตำมาหน่อยโพดแซ่บ <laughs> น้ำมูกจะออกเผ็ด ถ้าต่อยเพ้อซื้อขี้มูกไปอาต่อยก่อนขอโทษน้ำเนเด้อเพื่อนๆตั้งแต่อาต่อยลืมโตตัว บ่ไหวพริกเผ็ดเผ็ด กับข้าวสังเกตนะของอาต้อยถ้าบ่แซ่บเนี่ยอาต้อยสิ บ่กินเลยนะ ถ้าแซ่บเนี่ยโอ้ยอาต้อยสดเบิดจาน หรือถ้าอิ่มอีหลีน่ะหรือบ่ไหวอีหลีอาต้อยยังสิหยุดจ้ะ พริกเผ็ดเผ็ดตั้งแต่อาต้อยซื้อแบ่งแต่ปีที่แล้ว ยังเหลืออยู่เลย มันเผ็ดหลายต้องค่อยๆกิน ต่อยต้องเจอคลิปยาวหลายเอาต่อยต้องตัดออกนะเพื่อนๆถ้าคุยนะถ้ากินบ่ค่อยคุยในคลิปสิบ่ค่อยยาวจ้ะ แต่เอาต่อยบ่อยากตัดออกเลยลังเทื่อ เผ็ด ช่วงนี้ดีนะต่อยยังกินเผ็ดแล้วบ่ปวดท้อง ใจเอาต่อยอยากลุกไปตำมาเพิ่มอีกสักโคกหนึ่งเดี๋ยวนี้ ช่วงกินอันวีแกนเอาต่อยกินเก่งเด้อ กินมือละหาเทื่อพุ่น อันนี้เป็นมือที่สี่เดี๋ยวรอบดึกมีมาอีก แต่รอบดึกเอาต่อยจะบริถ่ายคลิปดอกเด้อจ้ะเพราะมันอยู่ในชุดนอนเนาะ เผ็ดนรกแตกแล้วเพื่อนๆ น้ำเต้าเจี้ยวเขาหอม แต่ผู้ใดมามักกินเต้าเจี้ยวแบบดิบแนวเนี่ยก็ไปต้มก่อนก็ได้ได้จ้ะ กินเปรี้ยวแก้เผ็ด เผ็ดตะสูด้วยเพื่อนๆ โอ้ย เผ็ดทะสู มันแสบอยู่ บ่ไหวแล้วเพื่อนๆเอาต้อยต้องลงก่อนล่ะ <laughs> มันเผ็ดโอเคเนาะปล่อยพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า